อ้าวก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพชรออโต้คาร์เดิมครับผมนี่ก็มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นนางฟ้าเนาะ FD ปี สิบเอ็ด ตัว E สีเทาแลมโบมาเลย ไม่เทาแลมโบหรอกเทานี่แหละ โอเค ไปดูสีรอบๆมันก่อนเลย สีเทาสีค่อนข้างสวยเลยนะพี่ๆอ่าดูภายในเลยดีกว่าไหนๆก็ผ่านมาแล้ว ตัวนี้เป็น Airbag เอ บี เอส เนาะ ปี สิบเอ็ด ตัว E แอร์จอครับ แอร์ปรับอัตโนมัติเนาะเออเลขไมล์แสนแปดเองเนาะพี่พี่รถสวยนี่เบาะเบิดเบาะหนังนะได้เบาะหนังเนาะตัวนี้เนาะมันก็จะมีที่เท้าแขนนะที่แตกหน่อยนึงพี่ที่เหลือก็สวยครับ คอนโซลคอนโซลดู นี่ ตรงประตูครับ ใช้ได้เลยแหละ อ่า ดูภายในก่อน สวยครับภายในแน่นอน นี่ มาพร้อมกับล้อแม็ก Lenso เลยนะ อ่าล้อแม็ก Lenso ยางปียี่สิบเอ็ดสวยๆเลย ตรงนี้เลย ถูกแน่นอนพี่ ขายแพงไม่เป็นนะผมอะ นี่ดูครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลย body สวยจัดครับ body เดิมจัดเลยพี่ๆเอ้ย อ่ะดูสีรอบๆสีก็จะมีเก็บนี่ตรงนี้ครับหน่อยนึง แต่สีตัวถังนี่ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย สวย นี่ประมาณนี้เลย นี่โอเค ไปดูห้องเครื่องกันรถสตาร์ทเครื่องอยู่เนาะ ปึ๊บ นี่ครับใสๆเลยพี่ดูเห็นไหม ใสๆเลยครับ เครื่องแห้งๆเลย ไม่ไม่ล้างนะเครื่องครับมาอย่างนี้เลย อ่าดู เดินเรียบๆอย่างนี้เลยพี่ๆประมาณนี้ โอเค ภายในก็ดูแล้วรอบๆก็ดูแล้ว มีประมาณนี้เป็นปีเป็นเจ้าซีวิคนางฟ้าปีสิบเอ็ดตัว E เนาะ เงินสด ไม่เคยแก๊สนะคันเนี้ย เงินสดหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทพอ ราคานี้เลย มาหาผมเลยที่เพชรออโต้คาร์สาขาเทพรักษ์หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาท เอาแค่นี้พอ แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็มีบวกหน่อยนึงเนาะประมาณห้าหมื่น ค่าประกงประกันอะไรฟรีทุกอย่าง อ่า ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของผมในทุกๆช่องทางที่เกี่ยวกับเพชรออโต้คาร์ด้วยนะครับ อ่ะดูรอบๆก่อน อ่า ไฟเหลี่ยมนางฟ้า สิบเอ็ด E ประมาณนี้อ่ะพี่ๆช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า ห้า ห้า สอง แปด หก หรือก็ <coughs> add ไลน์มาก็ petch underscore au to เพชรออโต้นะครับยังไงฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากดูกันด้วยเนาะตอนนี้ยอดวิวหายเพราะว่ารถหาซื้อไม่ค่อยได้เลย รถแพงไหมพี่ วันนี้ก็มีประมาณนี้ดูล้อ Lenso เนาะ สวยๆเลยพี่อ่ะวันนี้ก็ผมมีมีประมาณนี้เนาะ โอเค ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ